สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ
โอ้ยจับดิจับ ปั๊บเนาะ มัดอันนั้นนะมึงเดียวมึงจับได้แท้
นี่นะคะ FC ลุงก็ช่วยกันมัดนะคะ
มันเขาหูเก่าเนาะเฮ้อ
หลักนะน่าจะเป็นเสาหรือเปล่านะคะนี่ ทางนู้นก็มีพ่อนะคะ
เฮ้ยอันนี้ยาม
ช่างตั้มแล้วก็
เฮ้ยอย่ามันก็งามคือจะง่วงกินหน่อยกินกลาง
ชิดปากแปรนะคะ แอดบัตรด้วย
แล้วก็หน่อยแต๊ะอาทิตย์ไหนก็ได้ไปหมนนี่อยู่บ่ได้หนหวยเป็นไข่
มันอ่ะ
หัวนอนหนาว
ลุงมีเซลแล้วนะ FC <laughs>
นั่นแล้ว ก็ม่อมวางอะนะมันเป็นไปทั่วที่
นี่
เอาไปทั้งทีพวก
ส่วนฝั่งนี้ก็ทำทางนี้นะคะ
มันเหลือไว้ นี่ มันเหลือไว้ 10 เซน
ออกเหล็กไว้
ลา
เจ้าใส่ของพ่อ
เขาใส่น้ำปรุงยุกลงไป
ใส่เอาแล้วเราหมุน
จังหุง
คือจังหวะ
งงอยู่แล้วอีโพเนี่ย
มันละหมุนคอยลอยคอยลอย
งงนั่งงงอยู่ในบ้านนี่
คอยละเงินมันหลาย
เข้า
จับได้
เอา
อืม
อยู่ได้บ่
ได้แต่ได้
อยู่
จับไปบัด
อย่าให้มันแป๊บ
ได้อยู่
แป๊บโอ้เกี่ยวกี่ก่อนอยู่เบื้องซ้าย
จังไหนก็ตามง้ออยู่ก่อนนี่ ง้อปั๊บคล้องปั๊บนี่ดิ
ถึงมือมา
เจ้าเห็นทางมาเลยบ้านนี่ไปก่อน
ลุงขอ ลุงขอเปลี่ยนนะเอาเจ้าใส่นี่แล้วจะใส่นี่เก่ง
มันพอดีเลยเด้นี่ทีมสามตัวคือไปใส่บ้านนี่
ว้านี่ฮะ
จัก
อ้าวเอา
ระวังระวังระวัง
ฮะ
ของญี่ปุ่นไปก่อนอีกแล้ว
เดี๋ยวมามัดนี่กัน
อู้ได้ละยุบ
เออเคย เออเคยเพื่อเคยมัน
โอ้ยันลงได้เมื่อกี้ยัน
เออ
เอาใส่ต่อไปก็ได้เด้อ
น่ะ ของเรามัดคะแนนที่นี่ต่างหาก
ก็เฝ้ากดลงแม่พ่อไอ้ข่อยอิ่วก่อนแม่ นี่กระสันเขาก็บ่ซื้อแนวมัดลวดมาเนาะ ก็อิ่วเอามืออิ่วแล้วก็แล้วเนาะ เอาออกไปก่อน
เร็วเนาะ
ขึ้น
เราคือผู้เฒ่าเด้ จ้าจ้าเด้ผู้เฒ่า
ทางไหนบัดนี้
เอา
เนี่ย
คิดว่าเท่าไหร่
คอยมีงอแล้วคอยพัดแบบนี้แล้วแหละ
พอเด้
พลาดแล้วแหละ มางอไอ้
โอ้พลาดไปแล้ว
เออ
โอ้
เอาวันนี้เดี๋ยวมันนี่แหละ
เขาตื่นเลยเดี๋ยวเนาะเขาตื่นแรง
เกี่ยวมานี่เลย
เออ
รถเบนซินมันเสร็จละ
นี่แหละ
อีหยังอีหยังนี่
เอา
มาจังหวะยังสั่นน่ะ
เป็นบ่
เกี่ยวพี่
ของไผ
เจ้าเฮ็ดคือเจ้าข่อยพาสอนเจ้าเดี๋ยวเจ้าจะเฮ็ดคือเขา
โอ้ยเราบ่ดึงออกจักหน่อยดิ
โอ้ยบ่ได้หมอยเบื้องซ้าย
คุณ
ครบหมดนะ FC นะคะ ก็นี่ค่ะช่วยกัน
แล้วก้อนบล็อกนะมันนอนไว้
อันนี้น่าจะเป็นเสานะคะเสา
ต้องเอาแบบคู่แรก
มัดเสาลุงจะเทขึ้นแล้วก็ทำเป็นบล็อกนะคะ
คู่ใหม่บ่ไหวเบื้องซ้าย
FC
แล้วเทียบแบบนี้อัน
อืมเออ
พอมอดเราจะว่างมานี่นี่เราจะว่างมานี่ระวางน่ะนี่เราว่างมานี่
ง งงก็ได้
ระว่างมาอีแบบนี้ปั๊บ
อืม
เรามาสอนเจ้าอีแบบนี้พอมอดนี่นี่บอกเป็นแบบนี้นี่
เออ บัดแล้วเพิ่นไปเฮ็ดบ่เป็นบาด
<laughs> เอาแล้วลุงก็สอนลุงหว่างนะคะ
ที่ลุงสอนไปแบบนึงไปเฮ็ดแบบแบบนั้นมันก็ลงแล้วแต่แบบแรกก็ยังไม่ได้เป็นอยู่
<laughs>
โอ้ยสอนแบบไม่เซ็ตอันนี้ก็ได้
โอ้ย มีเซลมีเซล
ใช่เลย
นั่น
ได้แล้วนะคะ
ต้น
ได้แล้วหนึ่งต้นนะคะ FC มาคุณเฟื่องเรามาทางนี้
ไปยังไป
เข้าร่ม
มันไปแล้วเนาะไปเลย
ให้ผู้ชายเขาเตรียมเสาแล้วน่ะ
คิดว่าไม่มีใครมัดไปมาเถอะ
อันหนีมือซ้ำ
นะคะ
มันง่ายมัน เอาสองเออเอา มาพี่เลยพี่มัดเสาพี่ห่วย เจ้าเล็กมาต่ออีก
อันนี้มัด
เออธรรมดาเลยไม่ต้องไป
โอ้บ่ต้องสอด
มัดอิ่วธรรมดาเลยโพ
ไม่ปวดเอวปวดปวดวันนี้
ยังต้องไปสอดไปเสิร์ชยังมาลัด
ปวดเข่าได้แม่ผัด
โอ้ยยิ่งถ้าซ้อมท่าที่สองท่าที่สามน่ะ โอ้ยยิ่งปวด
เอ้ย ย่านลมอยู่
นั่นล่ะ หนักยิ่งกว่าเดิมอีก
ย่านลมอยู่นะคะ FC ถ้าซ้อมเอง
อันท่าที่สองท่าที่สามอ่ะ
ลำ
มันดีแล้วนะ
ท่าที่สามนี่เรายังแค่ขยับไปขยับมาใช่ไหม
โอ้ยให้เขาซัดแบตแน่แบตแม่น่ะมันเสียแล้วได้ตู้ค่อยน่ะ
แม่ไปซื้อใหม่เลย
ไม่ได้แพงเนาะ
800 บาท
บ่
ไปทางอิ่วก็บ่มาอิ่วโอ้
800-900 1,100 ใช่
ย
ซื้อที่สกลน่ะมันถูกร้านที่เคยไปซื้อหนูยังอยากไปเอาอีกอันหนึ่งเลย
พันงูเหลือมทั้งพ่อทั้งลูกเลยบาทนี่ ฟังตามเอ้ยจะมาเบิ่งแน่นี่นะ
เวลาลำจะได้ไม่ห่วงหิ้วมาเบาๆเนาะ
อัน โอ้ยอันนี้มันหนักเกินแบบรุ่นเนี้ยหนักของหนูมีอยู่อันหนึ่งหนัก
ทั้งสร้างดำทั้งอีโพฟื้นคือกันเบิ่เลยบาทนี่
หนัก หนัก
หนักแล้วก็
พันงูเหลือมเหลา
กว่าตัวนี้อีก
แบตก็ใช้ไม่ได้นานได้นี่
บาทนี่
ใช่
หนักหนัก
พันลมอ่องอยู่
สู้
ดีดอก
บาทนี่
ตัวนี้ไม่ได้นี่ ตัวสีดำนี่ใช้ได้นานมากอย่าให้มันหล่นแบบนั้น
แล้วอันเท่าไหร่ล่ะ
เอายึดเสามันตั้งไว้สินะนี่นะ
อันนี้หนูซื้อ 1,200
โอ้ก็พอซื้ออยู่เลย
ให้มันตั้งเธอเลยอยู่ของพระเอกนี่นะ
แต่จริงๆถ้าซื้อในนั้นน่ะในสกุลน่ะเห็นป้าที่บ้านซื้อ800เอง รุ่นเดียวกันจ้า
บอ
เอาอิ่วหรือเปล่าโพ
เดี๋ยวจะสามซื้ออยู่
ไม่ต้องสั่งซื้อแม่ไปซื้อเลย
เอา
สั่งซื้อไม่ค่อยได้ของดีหรอก
แม่นบ่
เอาคือใส่ว่าตอนจีบแม่คำใสเธอแรกเนี่ยจีบแบบใดใส่คำบอกจังไดไปจีบเล่านั่น
แมน
เฮ็ดงามๆบ่
บ่ได้ยากไป
<laughs> โอ้ย นี่นะคะลุงก็
แซวพ่อฟื้นแล้ว
ฮะ
มันเหมือนหักเอาเลย
อ่านขาดอีละบ่
อิ่วแล้วตอนนี้แม่คำใสกัดแก่แล้วแล้วอิ่วตอนนี้ละลุง เห็นแม่คำใสแก่แล้วก็เลยอิ่วจนขาด
บอกอายเนาะ จนมาอยู่คนมือนี่โอ้ยบ่ได้ว่ายากปานนี้เพิ่นว่า
<laughs> เออ
บ่แม่นว่าเธอแรกเวียนแล้วเวียนอีกเข้าท่าใดเนาะ
อ้าวโย
หลานสาวอยู่นี่เว้าจังไดนำเนาะ
ชอบใจชอบใจพ่อฟื้น
ตกใจพ่อฟื้น
สิเว้านำบ่เนาะอยู่เบียนซ้ายเบียนขวาอยู่
ดู แล้วใส่หมวกไหมพรมไม่ร้อนมั้งนี่พากัน
ก็ไม่รู้ไงแล้วเพิ่นก็มีแบบนั้นบ่
มี FC ซื้อให้แกอยู่ซื้อคนละ
หม้อหยังก่ออยู่หั่นน่ะ
ไม่ใช้แบบนั้นนะเขา
ใบ
อยู่นิคมน่ะหม้อหยัง
ใส่ยากผู้ชายเราก็เลยไม่เอา
อืม
หมอลมหนาว
อืม
หม้อลมหนาวนั่น
หม้อลมหนาวนิคมบ่
หมอลมหนาวแล้วอยู่บ้านกกตูม
หม้อหยังอยู่
อันพวกผู้ชายเขาชอบใส่แบบนี้นี่
นิคมสร้างตนเอง
นี่
บานบาน
เอิ้นหม้อหยังอันนั้นน่ะ
ใช่ ใส่บานๆง่ายๆ
มองกันน่ะนะเจ้าอยู่เป็นหมู่นั่นหมู่นี่อยู่นั่นน่ะ
ไทยบ้านนอกจะไปเฮ็ดอีหยังอีก
อันมันเป็นผังเรื่องผังสองผังสามผังสี่
ปล่อยเลยว่าบัดนี้โพนั่นตั้งเธอเลยยาบานี่เฮ้ยปานของพระเอก
โอ้ได้การเนาะอันนี้บ่มัด
เอาจังมัดกับมัดนี่มัดนี่เลยนี่
ตั้งเรียบร้อยนะคะหนึ่งเสาเรียบร้อยไปแล้ว
มัดบัดนี้ตั้งแล้ว อืม ได้บ่
หลบใส่ตุ้มมองไม่พอ
แก็บ เอาหินมาห้องก็เลื่อนขึ้น
ไปเป็นเรื่องเจ้าไป
โยกขึ้น
โอ้งามเห็นอยู่ภาพกันเนาะ
ทีนี้ได้ห้องมัดของแล้ว
จ้ะ
<laughs> นี่
มัดเสาแล้วก็ไปท่านตัว
พ่อปูนะ
สวย
ก็เจ้าหาก็ได้หรอก
20บ่วันที่นั่นนะบ่
โอ้ยที่
วันที่18
รำเนาะมีรำ
จ้า18วันอะไรวันอาทิตย์บอก
มีข่าวดีนะคะ FC มีรำอีกของ
ไปบ้านนอก
ลุงไทยบ้านนอกนะคะโอ้20นางรำ นางรำนายรำนะคะ
เอาสี่ต้นมาไหม เอามาสี่ต้นเอามา
เอาสีต้นมาลุงบอกให้เอาสีต้นมา
อุ้ย ขนอะไรที่นอนใครสั่งที่นอน
ที่นอนใครล่ะเข้ามาส่งอะไรใครอีก
อะไร
วนอยู่หันละ
ไปส่งใครที่ไหนมันสาวหนูนาบอก
ปอกใส่ซะก่อนเนี่ย 11อันน่ะ 10 อันน่ะ
สาวที่ซี่บอก
ไม่
ทำไมมาแถวนี้ล่ะสะ
มาปอกอยู่ไส
เป็นทนายอยู่บ่
ไม่ใช่
นี่นะคะต้องขอขอบคุณนะคะ FC ทุกคนทุกท่านนะคะที่ดูคลิปย้อนหลังให้นะคะดูโฆษณาให้ช่องแม่ออกกกอกนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะ